อืด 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 อืด
มึงนี่
อื
หมดดิ้นอยู่
ด อืด อืด เอาช่วยเลยช่วยเลยแม่ช่วยแล้วอืด อืด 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 อืดอ่ะเร็วๆแม่ช่วยแล้ว อืด อืดอย่าพึ่งอย่าพึ่ง อืดก่อนอืด อืด อืดเอ้า อืด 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 เร็วเร็วเร็วออกก่อน เบ่งก่อนลูกเบ่งก่อน เบ่งก่อนเร็วให้ลูกออกมาก่อนนั่นออกมาแล้วเร็วเร็วเร็ว นั่งเลี่ยกินน้ำค่ำเอา ออกเร็วออกเร็ว เร็ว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  อื
เอามือดึงออก
ด อืด อืด อืด
พอแล้วมันจะขาหักแล้ว
อืดเอาแม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วยลูกแม่ช่วย เอาแม่ช่วยแม่ช่วย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลิลลี่เดี๋ยว อ่าแม่ช่วยแม่ช่วย ออกมาเร็วลูกออกมาเร็ว อืมมาเร็วมาเร็วเออเออ
ดู
อืมโอ้ตัวนี้ตัวใหญ่เว้ย เออเออ อ่าออกมาเร็วลูกออกมา อ่าแม่ช่วยแม่ช่วยแม่ช่วย อืดอืด โอ้ยออก เอาเอาอืดอ้าวอย่านั่งอย่านั่งโอ้ย อ่าเร็วเร็วเร็ว มานี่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 ลิลลี่มา ดึงเอาไว้อีกนะ ดึงจากเอาไว้อีกนะนี่ เอามานี่มานี่มาช่วยเร็ว ลิลลี่ลิลลี่ ดึงไปอีกว่าหลายดอก มานี่มานี่มานี่แม่แม่ช่วยแม่ช่วยโอ้ ไหนแม่ดูซิออกลายยัง ลิลลี่ มานี่เร็วลูกมา ออกยังออกยัง ออกยัง ออกยังโอ้ออกแล้ว เอาได้ตัวไหน เอา อ่าอ่าช่วยเลียช่วยเลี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 ย อืม ตัวไหนอ่ะตัวผู้เหรอ อ่ะอ่ะ เอาช่วยลูกเร็วช่วยลูกเร็วอ่าช่วยลูกช่วยลูกเออช่วยลูก อ่าช่วยลูกช่วยลูก ฟื้นสิเจ้าหนู เจ้าหนูเอ้ยฟื้นเร็ว
เออฟื้นแล้วเด้อก็ฟื้น
เอาทำไมมีแต่ลายลายอย่างเงี้ย
ตัวผู้อีก ตัวแม่
ตัวเมียเว้ย โอ้มานี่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 เออมาอยู่กับพี่น้องนี่ นี่นี่ อืมอืมอืมหนาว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  หนาวหนาว ลิลลี่ดูลูกก่อนลิลลี่ ลิลลี่ทำไมไม่ดูลูกลิลลี่ เอ้ยกัดกินลูก ลิลลี่ดูลูกก่อนดิ เนี่ย เลียให้ลูกก่อนเลียให้ลูกก่อนเนี่ย เลียหน้าให้ลูกก่อนเร็ว ลิลลี่เลียลูกก่อน ลิลลี่เลียตัวนี้ก่อน
หมีแพนด้า
สองตัวออกมา ออกมาคือกันหมดเลย เอาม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 าแม่จับให้แม่จับให้เอา
เลียแล้วกันเถอะนะ
อันนี้ออกน้ำตาลอันนั้นออกดำ นั่นบ่
อืม
อืมอันนึงออกน้ำตาลอันนึงออกดำ ยังเหลืออีก นี่ ที่ ที่ เลียดออก พอแล้วเล่นไม่พอแล้ว
จักโต
สองแล้ว นี่แต่ ดำน้ำตาล ดำขาวดำน้ำตาล นี่มันก็ออกมาหัน
อืม
เอาเลีย
ลิลลี่
เอาเลียช่วยตัวนี้สิ
มันเบ่งออกมาเองบ่
เลีย อืมมันเบ่งออกมาเองลูกมันต้นนิดหน่อยนึงงวดนี่ ลูกมันบ่ค่อยใหญ่
อืมแต่มันสิหลายตัวอยู่
อืมแต่ว่าเหลือยังเหลืออีกอยู่นี่
อืม
จับเบิ่งท้องยังแข็งกรูอยู่
ออกได้บ่ล่ะ
ออกได้มันโดนๆมันจังออกเที่ยหนึ่งชั่วโมงกว่าๆจังออกมาเที่ยหนึ่ง อันนี้ดำดำขาวอันนี้ดำน้ำตาล <laughs> เอาคือออกมาสีจังสีวะเที่ยวนี้
พอมันมีบ่แบบนี้
ฮะบ่
มันถือตัวใดทับบ่ มันกินตับอยู่มันกินตับอยู่บ่
อืมถึกว่ากวการลาทับ
หื
มันกินได้อยู่บ่มันกินตับอยู่บ่
บ่ได้กินมั้ง ให้ลูกกินนมให้ลูกกินนมกัดกินโลกมัดเด้
อืม
มันสิออกอีกไว้ มันเลียดมันเลียดมันเลียดมันออกหลาย พุ่นละมันออกแล้วแล้วจังเอาให้มันกิน เลียดไปเลียดมาตัวนั้นแห้งแล้วนะ ยันผ่ายันแพ้ออกหมดเอาโลด
อืม เลือดเต็มพอเลย
อืม แพงลูก กินนมหนูไปกินนมเร็ว นี่ตัวแม่เด้นี่ ตัวแม่ตัวนี้ตัวตัว